สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาพ้อกันในเด่นบนอีกสูตรหนึ่งครับ เด่นบน สามตัวสูตรที่สอง เป็นเด่นบนสามตัวครับ เป็นสูตรเฮ็ดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดยากครับ เป็นสูตรทำง่ายๆ อ่ะ สำหรับ สูตรนี่ งวดที่แล้ว ผมลงผิดให้นะครับพี่น้อง ผมลงผิด คือสามตัว สามตัวครั้งที่สองแต่ว่าตัวนี้ ที่ผมลงให้นี่ครั้ง ครั้งที่สองนี่มันเป็นครั้งที่หนึ่งครับ คือมันผิด แต่ว่าสูตรมันเดินครับ สูตรมันเดินอยู่ แต่ว่า สามตัวนี่สามสามหนึ่งนี่มันเป็นครั้งที่หนึ่งบ่แม่นครั้งที่สองครับ แล้วงวด งวดที่สอง ตัวนี้ก็ผิด คือศูนย์เจ็ดศูนย์นี่มันเป็นครั้งที่สี่ บ่แม่นครั้งที่สาม อีกงวดหนึ่งครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นงวดที่หนึ่งครับสามสามสี่นี่เป็นงวดเอ้ยเป็นไอ้ครั้งที่หนึ่ง สามสามสี่นี่เป็นสามตัวครั้งที่หนึ่งบ่เป็นครั้งที่สอง ไอ้งวดถัดมาก็ถือถือ ตามสูตรครับครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สองครั้งที่สาม ผิดสามงวดครับแต่ว่าสูตรมันเดินครับ สูตรมันก็เดินอยู่ แต่ว่าแค่เอาหลักมาผิดเท่านั้นแหละ อ่ะสูตรนี้ก็เริ่มงวดนี้ก็เริ่มไหมครับ ก่อนเข้าไปเบิ่งสูตรครับฝากคำเตือนครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณ หาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ สำหรับ เอฟ ซี เขาไม่ครับกดติดตามไว้ครับช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือน อ่ะบัดนี้มาเบิ่งสูตรกันครับ สูตรก็เป็นสูตรง่ายๆครับสำหรับ สูตรของผมก็บ่ได้บวกหยังหลาย บวกหลายก็ปวดหัวครับ เอาบวกง่ายๆนี่แหละเข้าก็เข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าครับ งวดแรก ผมยกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวด ที่เหลือพี่น้องก็ไปเฮ็ดย้อนหลังมึงว่ามันเดินยาวบ่ยาวครับ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรเดินยาว ผมยกมาแค่ห้าหกงวดห้างวด เริ่มงวดแรกครับ ก็คือใส่หลักร้อย ครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม แล้วก็บวกเก้าคงที่ครับ บวกกันได้เท่าไหร่มีค่าเท่ากับ x ครับแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่ง เริ่มงวดแรกครับศูนย์ บวกหนึ่งบวกเก้า ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับหนึ่งบวกเก้า ได้สิบคือเอาศูนย์ ศูนย์ หนึ่งสองครับ งวดถัดมาสองตัวบนมันออกที่ สี่หนึ่งครับ เด่นศูนย์หนึ่งสองก็เข้าที่หนึ่งครับ งวดต่อไปครับ ร้อยหน่วย ร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สาม คือห้าบวกสองบวกเก้า ห้าบวกสองได้เจ็ดครับเจ็ดบวกเก้า ได้สิบหกครับเอาหกหกเดินแต้มเจ็ดแปด งวดถัดมาสองตัวบนออกที่หกเจ็ดครับ หกเจ็ด เนี่ยเข้าถึงสองตัวเลยครับหกเจ็ดเด่นหกเจ็ดแปด งวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สาม สองบวกเจ็ด บวกเก้า คงที่ สองบวกเจ็ดได้เก้าเก้าบวกเก้า เป็นสิบแปดครับเอาแปด แปดเดินแต้มเก้าศูนย์ งวดถัดมาสองตัวบนออกที่ ศูนย์หกครับ ศูนย์หก เด่นแปดเก้าศูนย์ก็เข้าที่ศูนย์ครับ เข้าหลักสิบ งวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่หน่วยครั้งที่สาม บวกหน่วยครั้งที่สาม คือสองบวกสี่ บวกเก้าคงที่ สองบวกสี่เป็นหกหกบวกเก้า เป็นสิบห้าเอาห้าครับ ห้าเดินแต้มหก เจ็ด งวดถัดมาออกยังครับสองตัวบน มาที่หกสองครับ เด่นหาหกเจ็ดก็เข้าที่หกครับ งวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สาม คือเก้าบวกแปดบวกเก้าคงที่ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดบวกเก้า เป็นสิบหกเอาหกครับหกเจ็ดแปด งวดถัดมาออกยังครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ มาที่หกห้าครับ สองตัวบน เด่นหกเจ็ดแปดก็เข้าที่หกครับ เข้าหลักสิบ ประเดี๋ยวมาเมื่องวดวันที่สิบหก เดือนเก้าโอ้ยเดือนสิบ จะได้ตัวไหนครับ ร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สาม แปด บวกเก้า บวกเก้าคงที่ครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เอาเจ็ดเจ็ดบวกเก้า ได้สิบหก เอาหก หกเจ็ดแปด นี่ครับ งวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองห้าหกเจ็ด เด่นที่หกเจ็ดแปด ถ้าเอาไปส้นกับ เด่น คลิปที่แล้ว มันส้นกันตัวใดครับมันชนกันที่หกกับเจ็ดครับ เอาเอา เนี่ยครับคลิปที่แล้ว ที่ผมลงให้ไป นี่ก็เดินยาวเพื่อนครับนี่พี่น้องไปเฮ็ดย้อนหลังมึงเด้อ มันได้เจ็ด แปดเก้า สูตรที่สองมันได้หกเจ็ดแปด มันชนที่เจ็ดกับแปด ลองส้นมึงครับมันสิส้นกันบ่ เริ่มงวด ที่ออก สี่หนึ่ง งวดที่สี่หนึ่งครับนี่ครับสี่หนึ่ง ก็เริ่มออกตั้งแต่เอางวดวันที่ที่งวดที่ออก สามสามหก นี่ครับ สามสามหก เป็นตัวตั้ง สูตรแรกมันได้หนึ่งสองสาม สูตรที่สองมันได้ศูนย์หนึ่งสองครับส้นกันที่หนึ่งกับสอง ออกอย่างครับออก สี่หนึ่งครับ มาที่สี่หนึ่ง นี่ครับส้นกัน งวดถัดมาครับ สูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าหกสูตรที่สองได้หกเจ็ดแปด ชนกันที่หกครับ ชนกันที่หกตัวเดียว นี่ครับหก ก็มาที่หกเจ็ดครับ งวดต่อไปครับ สูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าหก สูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าหกสูตรที่สอง ได้แปดเก้าศูนย์ครับ มันบ่ส้นครับพี่น้อง ไม่ชนก็จับคู่ครับ มาที่ศูนย์หกครับ สูตรเข้าศูนย์สูตรนี้เข้าหก เข้าที่ศูนย์หก มาถัดไปครับ สูตรที่หนึ่งได้สองสามสี่ สูตรที่สอง ได้ห้าหกเจ็ด งวดนี้ก็บ่ส้นครับ บ่ส้นก็จับคู่ครับ สูตรที่หนึ่งเขานี่เข้าสองสูตรที่สองนี่เข้าหก ก็เป็นหกสองครับ มาเมืองงวดที่ผ่านมานี่ครับ สูตรที่หนึ่งได้สามสี่ห้า สูตรที่สองได้หกเจ็ดแปด ชนกันที่ บ่ส้นครับ บ่ชน บ่ส้นก็จับคู่ครับ ก็เข้าที่หกห้า เข้าที่หกห้า มาที่งวด วันที่สิบหกเดือนสิบสองห้าหกเจ็ดครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้า สูตรที่สองได้หกเจ็ดแปด ชนกันที่เจ็ดกับแปดครับ มันสิเป็นผลบ่ ชนกันสองโตครับ เจ็ดกับแปด ก็พี่น้องเอาไปพิจารณามึงครับเจ็ดกับแปดสิมาบ่ สองสูตร ชน เจ็ดกับแปดครับ นะ งวดวันที่ สิบหกเดือนสิบ หกเจ็ด เป็นสูตรง่ายๆแต่เขาดีครับพี่น้อง เอาไปพิจารณามึง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางครับ ไม่มีใครการันตีได้ว่า มันจะออกตัวไหน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ